ครับสวัสดีครับผมนายใจศักดิ์ภูมูลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอมองทะ อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งโรงเรียนของเราก็เป็นโรงเรียนที่มีสาขาอีกสี่สาขาประกอบด้วยสาขาบ้านสละวะ สาขาบ้านไร่โวห้องเรียนบ้านเกาะสะเดิงและห้องเรียนเกิงสดา ในส่วนของโรงเรียนบ้านกอมองทะเองก็เป็นโรงเรียน ที่เน้นสร้างโอกาสทางการศึกษาให้บริการทางการศึกษาให้กับเด็กในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกหลานชาติพันธุ์เชื้อสายชาวกะเหรี่ยงของเรานะครับ ครับโรงเรียนเองก็พยายาม สร้างสิ่งบริการอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆนักเรียน ให้ให้มีแล้วก็ มีเพียงพอนะครับ แต่บางอย่างเราก็ยังต้องได้รับการพัฒนาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็น เช่นห้องสมุดของโรงเรียนนะครับ สนามเด็กเล่นของเด็กชั้นอนุบาล ซึ่งพังชำรุดไปห้วงเวลาหนึ่งนะครับหรือแม้แต่การพัฒนาความพร้อมด้านสนามกีฬาไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตซอลสนามบาสสนามวอลเลย์บอลนะครับแล้วก็อุปกรณ์กีฬาต่างๆ ในส่วนของโครงการแบ่งปันสานฝันการศึกษา ครั้งที่เจ็ด ของมูลนิธิเฮอริเทจแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ มองเห็น โรงเรียน แห่งหนึ่งในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรที่ได้มาเติมเต็มในสิ่งที่โรงเรียนกำลังต้องการสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามเด็กเล่นของเด็กชั้นอนุบาลนะครับ ซึ่ง เด็กๆกำลังอยากจะมีพื้นที่ว่างพื้นที่ที่มีอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับ
ขอบคุณที่มาสร้างสนามเด็กเล่นให้พวกหนู ขอบคุณครับ
หรือแม้แต่สิ่งที่จะมาสนับสนุนเรื่องการพัฒนาการอ่าน ของเด็กๆนักเรียนผ่านกระบวนการกิจกรรมของห้องสมุดของโรงเรียนตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมคุณครูณัฐพงษ์คงควรนะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อครูเอนะครับเป็นคุณครู ของโรงเรียนบ้านกอม่องทะนะครับครับทางโรงเรียนบ้านกอม่องทะเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง มูลนิธิเฮอริเทจนะครับที่ได้มา จัดระเบียบแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆให้กับห้องสมุดของเรานะครับทำให้เด็กๆได้มีหนังสือดีๆได้อ่านได้รับความรู้ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของสนามกีฬานะครับ ซึ่ง ตรงนี้โรงเรียนเองก็ก็มีเด็กและเยาวชนมาใช้สนามกีฬาฟุตซอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลหรือว่าตะกร้อเนี่ยอยู่ตลอดทั้งปีนะครับนะตรงนี้ก็ถือว่าทางมูลนิธิเฮอริเทจนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ถือว่าได้มามาสนับสนุนถูกจุดนะครับทำให้เด็กๆแล้วก็โรงเรียนเนี่ยนะครับ ได้มีความพร้อมมากขึ้นในการที่จะมีสิ่งให้บริการ ได้ทำกิจกรรม ได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพต่อไปครับ